มาต่อกันอีกหนึ่งท่านค่ะ
ต่อไป
คือท่านเนี้ยก็คือต้องบอกเลยว่า เจอกี่ครั้งคำถามที่เราจะต้องถามเขาเนี่ย
อืม
เอางี้แพทไม่บอกชื่อ แพทบอกคำถามก่อน แพทเชื่อว่าถ้าบอกคำถามปุ๊บคุณผู้ชมต้องรู้แน่ว่าแพทกำลังพูดถึงใคร
อืม อืม
คนเนี้ยพอเจอปุ๊บแพทจะต้องมีคำถามเลยว่า ถามจริงๆเถอะเสพติดศัลยกรรมหรือเปล่า แล้วหมดเงินไปเป็นล้านกับการทำศัลยกรรม จริงหรือไม่
ใช่หรือไม่
อะรู้ไหม
<laughs> อ่าใช่ไหม
รู้ไหมคะว่าแพทหมายถึงใคร
เออ
ใครคะ พี่บุ๊กผิด พี่เลยนะคะ เห็นไหม
ไปดูครับถูกหรือไม่
ค่ะ
หน้าเนี่ยไปทำมาเสพติดศัลยกรรมจริงหรือเปล่าเสียไปกี่ล้าน
เสพติดไหมหรอเออบางคนบอกว่าเสพติดอ่ะหนูยอมรับอ่ะเสพติดก็ได้
ทำอะไรบ้าง
อ่าถ้าล่าสุดนี้เลยค่ะก็คือมีการทำจมูกหนูแก้
อืม
หืม
จมูกใหม่เพราะว่าแต่แต่การศัลยกรรมเนี่ยค่ะคือพอเราทำสิบปีขึ้นไปหรือเราทำนานขึ้นไปเนี่ยพังผืดเนี่ยจะรัดแกน
อืม
จนมันบางบางทีมัน
ซิลิโคนจนมันบางกับอีกอันหนึ่งก็คือ Endotine หน้าผากอันอันนี้หนูบอกหมดเลยนะ Endotine หน้าผากเนี่ยมันหมายความว่าหนูเนี่ยเป็นเป็นกรรมพันธุ์คือชอบย่นหน้าคือคนแสดงสีหน้าเยอะเนี่ยมันจะแบบเอออะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
เออ
เส้นมาหว่างคิ้ว
เส้นจะขึ้น ใช่ค่ะเป็นการยึดกล้ามเนื้อขึ้น
ทำยังไงทำยังไง
Endotine ก็คือการยึดกล้ามเนื้อขึ้นก็คือจะจิกแค่ตรงสามจุดนี้แล้วใช้การยึดกล้ามเนื้อซึ่งเราก็ไม่ไม่รู้สึกหรอกค่ะเพราะเราเราหลับแล้วก็มีร้อยไหม
อ่า
คุณคุณด้วยความที่คุณเป็นแบบทำรายการแพทว่าน่าจะเป็นเพราะรายการที่คุณทำกับคุณโอ๊ตนั่นแหละ
อืม ค่ะ
เลยทำให้มีโรคจิตคลั่งส่งรูปอวัยวะเพศมาให้คุณดูตลอดตลอดเลย เลย
ที่ทำรายการกับคุณโอ๊ตเนี่ยนะ
แพทว่าเกี่ยวกับรายการเพราะว่าเหมือนว่าเราแบบว่าท้าทายแบบพูดฉะฉานในเรื่องตรงนั้น
ค่ะ ใช่ ใช่ แล้วคนก็ก็คิดว่าเราแบบเหมือนอยากหยอกเราเล่นได้ส่งมาได้วันนึงก็อืมก็ส่งมาประมาณเป็นสิบสิบแท่ง
อืม
เอาจริงเหรอ จริงเหรอ
แรกๆจริงอ่ะ
เขาส่งมาทำไม
หนูกำลังกินข้าวอยู่หนูก็แบบ เค็มจังเลยอ่ะ บางคนก็ถ่ายเป็นแค่ภาพนิ่งบางคนก็มาเป็นเคลื่อนไหว
อ๋อยอ เพื่ออะไรพวกนี้เขาส่งมาสมมติเป็นสิบสิบภาพเนี่ยโดยส่วนใหญ่ในนั้นเขาส่งมามีเจตนาที่จะให้ซานิทำอะไรพูด
เขา เขาต้องการให้เราตอบเขา
นั่นแหละ
ต้องการให้เราคุยกับเขา แล้วแรกๆอ่ะหนูก็ไม่ตอบหนูก็แบบอุ๊ยตกใจหนูก็บล็อกหลังๆหนูก็แบบเล็กไปอย่าส่ง อะไรอย่างเงี้ยจบจบเขาก็จบนะเขาก็เหวอเหมือนเขาก็เหวอเหมือนกันแล้วเขาก็ปิด
เออ
ไอ จี นั้นทิ้งหนูก็ <laughs> ฉันชนะ
เดี๋ยวนะ หลายคนเหรอ
เยอะมากเยอะมากแพทหนูจะไม่เปิดดูเลยเพราะแรกๆอะหนูก็สงสัยเอ๊ะเขาถ่ายเราจากทีวีหรือเปล่าแล้วเขาก็แบบแท็กเรามาหรือเปล่าแต่แท็กทำไมไม่แท็กเลยก็เปิดเข้าไปดูโอ๊ยชัดเจน
ไม่ต้องไปเปิด ส่งมาเออเออ
ชัดเจน
ภาพชัดเลย
น่ากลัวเนอะ
ถ่ายใกล้มาก
จริงๆน่าจะ
แต่เราก็เลยส่งรูปกลับไป เราส่งรูปเหวกลับไป
ลูก
เพราะเขาบอกว่าให้ส่งให้ส่งของพี่มาให้ดูเราก็เลยส่งเหวกลับไปค่ะ
โอ๊ย โอ้ก็คือจะบอกว่าของตัวเองก็คือโอ้มันเป็นโอ้ โอ้ อันนี้อ๋อพี่ชนีอะตลก
ตลกมาก ตอบตรงมาก
ตรงมาก
แล้วถ้าตัดเฉพาะบางส่วนไปเนี่ยคนจะเข้าใจผิดเยอะเลยนะครับเพราะว่าเธอไม่ได้พูดตรงอย่างเช่นถ้าบอกว่าโอ้ยนี่ส่งมาเป็นสิบสิบแท่ง ไม่ใช่เสาเข็มนะครับ เธอไม่ได้ ถึงเสาเข็มอย่างนี้เป็นต้น
ใช่
ตลกเก่งมากคือเป็นคนที่
สรุปแล้วก็คือไม่ได้เสพติดหรอกแต่ก็คืออยากพัฒนาให้มันดีขึ้น
อืม
หรือบางทีเทรนด์มันมาเป็นแบบว่าเออบาร์โบบาร์บี้ก็อยากตามเทรนด์ก็มีบ้าง
ตาโตแต่เธอสวยขึ้นเยอะจริงๆเอาละครับทีนี้มาอีกสองคนครับสองคนนี้มาคู่แน่นอนมันเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วดีเจนุ้ยกับดีเจบุ๊กโกะ
อันนี้ยอมรับเลยว่าสวยขึ้นมาก ถูกต้องค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราสองคนคุณอาจำเหตุการณ์วันนั้นได้ไหมนั่งขำกันจนโอ้ยน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วง
ใช่
ทีมงานไม่เป็นอันยกป้ายเลยนั่งขำขำอยู่นั่นน่ะ โอ้ย
เป็นเทปน้อยครั้งนะฮะที่ผมจะขำจนน้ำตาไหล การแอลผู้ชาย
ใช่คือทั้งสองคนเนี่ยสนิทกันมากเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าสนิทกันขนาดนี้น่าจะต้องรู้ใจกันทุกเรื่องเราก็เลยจัดคำถามนี้ให้ทั้งคู่ค่ะ เราก็เลยถามว่าจริงหรือไม่ที่คุณสองคนเนี่ยรู้ใจกันถึงขนาดรู้ใจกันแม้แต่เรื่องแอลผู้ชาย
เออ
ว่าถ้าเจอผู้ชายแบบนี้ เขาจะต้องชอบหรือผู้ชายแบบนี้เธอจะต้องชอบและในรายการคุณอาลองฟังดีๆสิ
อืม
พี่บุ๊กโกะเขาหลุดปากออกมาด้วยนะ
ว่า
ว่ามีนักร้องดังคนหนึ่งที่กลับมาจากเมืองนอกแล้วมาตามจีบพี่นุ้ย
อ่าแล้วไม่ยอมบอกด้วย
ใช่
ว่าเป็นใคร แล้วเราก็ได้แต่เดา ต้องอาศัยท่านผู้ชมอีกแล้วนะฮะลองฟังดูนะฮะว่าเขาหมายถึงใครนักร้องที่กลับมาจากต่างประเทศและเป็นผู้ชายด้วย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เอ้ย
คือผมอาจารย์ชื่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 อผมอาจารย์
คุณอาเล็ก
ชื่อผมอาจารย์
แต่แน่ๆก็คือรู้ใจในเรื่องการเขาเรียกอะไรแอลผู้ชายเหรอ
ตอนนี้พี่นุ้ยมีแฟนไหม
ตอนนี้เหรอไม่มี
มีคนคุยไหมคะ
ถือพรหมจรรย์ไม่คุย
ไม่ คุณล่ะคะคุณบุ๊คพูดความจริงนะคะ
คือบุโกะมีคนคุยด้วย
พูดความจริงค่ะ
พูดความพูดออกมา
คือบุโกะเป็นคน
พูดความจริง
ให้โอกาส
โอเค
เออมาแล้วตีสิบไม่ได้มาง่ายๆพูดออกมา
คือมีคนคุยด้วยนะคะคบด้วยมีคนคบด้วยอ่ะ
กี่ปีกี่ปี
คือตอนนี้สามปีแล้ว
อันนี้
ก็คือรู้สึกดี
เจอเจอยังไงเจอยังไง
เขาเป็นดารา
เขาไม่ได้เป็นดาราค่ะเขาเป็นเขาอยู่นอกวงการใช่ใช่ค่ะใช่
ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิง อ่าอยู่ในวงการ นุ้ยล่ะ
มันไม่มีใครที่แบบเข้ามา หาเราเลยอ่ะ
แต่เข้ามาแต่เขาไม่เปิดเองบางคนกลับมาจากเมืองนอกเมืองนาเป็นนักร้องมาจีบเขาเขาก็ไม่เอา
โอ๊ย
มึงนี่มันรู้ดี
เออ แล้วเรื่องเนี้ยบุโกะไม่ได้พูดเลยคิดขึ้นมาเองมีพี่คนหนึ่งบอกว่าเชื่อไหมว่ามีนักร้องคนนึงเขากลับมาจากเมืองนอกเขาดังด้วยถ้าพูดชื่อในยุคนั้นรู้จักหมด
เป็นคนไทยเหรอคะ
นัดเดทกับพี่นุ้ยไม่ไป เขาไปถึงร้านแล้วไปอะไรแล้วไม่ไปแล้วไปรับนัดเขาทำไม
นัดเดท
วันนี้ก็ขอต้อนรับพี่เดี๋ยว
ไม่ต้อง ฟังก่อนสิฟังก่อนว่าฉันควรจะคุยกับเขาไหมแพทเพราะว่าเขาอะบอกกับพี่ที่รู้จักกันอะมาบอกเราว่าเนี่ยตอนที่เขาอยู่ต่างประเทศอะเขาคิดฝันเสมอเลยว่าเขาได้ยกขาเราอะ
เออ
มึงคิดว่ามึงคิดว่ากูจะเจอเขาไหมล่ะกูอยากเจอเขาป่ะ
ไม่รู้ ใครอ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวแพทต้องไปสืบแล้วเรื่องนี้ถ้าใครรู้ก็ส่งมาได้นะคะที่
เออ
Facebook Fanpage ของรายการตีสิบเพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่า เป็นนักร้องดังอ่ะ
กลับมาจากเมืองนอก
แล้วตามจีบพี่นุ้ยอ่ะ
ใครคือคนนั้น
แล้วพี่นุ้ยอ่ะไม่อยากคุยด้วยเพียงแค่ว่าเขาอยากยกขาพี่นุ้ยแค่นั้นเอง
<laughs> โอ้โหโจงครึ่มมากแต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีไม่ไม่รู้ท่านผู้ชมอาจจะทราบก็ได้นะฮะ
โธ่ ค่ะ